เรือนจำ VIP เหมือนโรงแรมชั้นห้าของพวกมัน เงินซื้อความถูกต้องได้หมดเหลือแค่คนจนที่ต้องแบกกรรมอยู่ทุกวัน สีกากีมันสีจนกลายเป็นสีเทาสีแท้กลายเป็นสีดำจนปลักจนเหม็นสาบบูดเน่า คนจนแม่งนอนพื้นปูน แต่คนมีอำนาจหนุนใช้หมอนคันหานราคาเหยียดฟ้า กฎหมายแม่งทำงานเหมือนคนตาบอดโดนแบงค์พันอุดหูตาจนไม่เห็นหัวชาวบ้านเลยสักคราคนดีโดนเหยียบจนจมดินคนเหี้ยกลับนอนขึ้นฟ้าประเทศนี้ไม่ได้ขาดความหวังขาดแต่ความกล้าในกะโหลกของคนเขียนกฎแม่งเท่านั้นนะวะ นี่แหละเรือนจำ VIP โทษหนักก็เบา โทษบาก็ให้มันเสกกฎหมายเหมือนมายากลในทีวี เมื่อเงินมันหนาความจริงก็ถูกกลบจนไม่เหลือซากสีกากีกลายเป็นสีเทา สีเทากลายเป็นสีดำจนบ้านเมืองเหม็นเหมือนหลุมศพแต่ อ้าวเอ้ยคดีโกงกินทั้งชาติถูกแปลงร่างเป็นเรื่องเล็ก แต่ขโมยของสองยังแจกตลาดกลับกลายเป็นบาปหนักที่ต้องชดใช้แบบไม่มีเส้น กฎหมายแม่งเหมือนกระดาษทิชชู่เช็ดหน้าใครก็ได้ตามใจคนถือ ยุติธรรมในประเทศนี้แม่งไม่เคยตายหรอก แต่ก็ไม่เคยเกิดเพราะถูกพวกมันบีบคอจนหายใจไม่ออกอยู่เสมอมดดากัดลึกแบบเฉือนกระดูกพวกแม่งเน่าก็ส้วมแตกทั้งโกงทั้งลวงทั้งแถประชาชนเป็นหมากตัวเล็ก ส่วนพวกมันเป็นคนเล่นกระดานที่แม่งเหี้ยกว่าเสือกแซงดีแบบแอปสีเทาแต่เรือนจำของพวกมันหรูหราแต่เรือนจำของคนจนแม่งมันหลุมฝังมาคดีพวกมันหายวับเหมือนมายาแต่คดีของเราถูกตอกตุนลากเหมือนทานในยุคโบราณนะบ้าประเทศนี้ไม่ได้จมเพราะคนจน จมเพราะพวกมันเหยียบเราจนหายใจไม่ทัน กฎหมายถูกซุกไว้ใต้เตียงของคนมีอำนาจและความจริงถูกมัดปากด้วยเงินปึกหนาที่หนักพอจะปิดปากทั้งชาติ นี่แหละเรือนจำ VIP โทษหนักก็เบา โทษบาก็ให้มันเสกกฎหมายเหมือนมายากลในทีวี เมื่อเงินมันหนาความจริงก็ถูกฝังลึกสีกลายเป็นสีกากีกลายเป็นสีเทาสีเทาสีเทาสีกลายเป็นสีดำจนอนาคตแม่งมืดสนิททั้งพื้นแผ่นดินนี้ ถ้าความถูกต้องยังซื้อขายได้ ประเทศนี้ก็ไม่มีวันพ้นคำสาปจนกว่าเสียงของประชาชนจะดังพอลากความยุติธรรมออกมาจากเงาดำและลากมันออกจากเรือนจำ VIP ที่มันสร้างไว้ เพื่อตัวเอง